สวัสดีครับคลิปนี้ไปหัวหินกันอีกแล้ว เราไปลุยบ้านพักพูลวิลล่า Zen 1 บ้านหลังใหญ่สวยหรูดู luxu ที่สุดในหัวหินแล้วครับ บ้านเขาหลังใหญ่โตอลังการตรงปกไม่จกตานะครับ ห้องพักใน Zen 1เนี่ยคือจะมีมากถึง 11 ห้องนอนและก็ 13 เตียงนอนใหญ่เลยครับ ถ้านอนที่นอนเสริมนี่ก็รองรับได้สูงสุดถึง 60 คนเลย ที่นอน king size นี่คือนอนแบบกลิ้งได้เลยครับแวบๆๆๆครับ
ค่ะและที่นี่นะคะมีห้องใหญ่ให้อีกหนึ่งห้อง ซึ่งมีเตียงทั้งหมด 3 เตียง รวมถึงฟูกสำหรับนอนเสริมได้อีกประมาณ 3-4 ฟูกคือนอนได้เป็น 10 คนเลยค่ะ ห้องเดียว
ห้องพักตรงสระน้ำก็คือสะดวกมากนะครับ มีห้องส่วนกลาง มีโซนครัวเล็กๆนะฮะ แล้วก็ห้องนอนนี่ก็คือมีทีวีทุกห้องเลยนะครับ โซนโต๊ะพูลนี่ก็เล่นสนุกมาก แทงง่าย คนเล่นไม่เป็นหรือผู้หญิงนี่ก็แทงได้สบายๆครับ ผมเนี่ยชอบตรงส่วนกลางของที่นี่นะ เพราะว่ามันกว้างแล้วก็ติดๆกันกับโต๊ะพูลก็จะเป็นโซนคาราโอเกะเลย ความสนุกมันก็จะแบบรวมตัวกันอยู่ตรงกลางนี่เลยครับ โซนด้านนอกเนี่ยก็จะมีครัวใหญ่เลยนะครับ อุปกรณ์ครบหมด จานชามช้อนส้อมแก้วกระทะครกยันตู้เย็นไซส์ใหญ่ครับทำอาหารทะเลกันสดๆ กินกันกับเพื่อนตอนเย็นๆ พร้อมกับน้ำเก๊กฮวยบูดนี่ฟินจริงๆเลยครับ และที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ ก็คือสระหินอ่อนที่สวยสุดๆครับ มาพร้อมกับสไลเดอร์ขนาดใหญ่ยาว 7 เมตรนะครับ ลงมาพร้อมกับห่วงยางได้เลย มีสระเด็กด้วย แล้วก็มีน้ำพุ แล้วก็ที่นอนแบบ sunbed 4 ตัวในสระว่ายน้ำเลยนะครับ จุดนี้นอกจากจะไว้นอนชิลๆแล้วก็ยังเป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมากๆเลยครับ เขามีกิจกรรมมวยทะเลด้วยนะครับ มีนวมไม้ให้พร้อมเลย สนุกมากๆ ในหัวหินเนี่ยมีพูลวิลล่าแค่ 3 หลังเท่านั้นนะครับที่มีมวยทะเลแบบนี้ เล่นน้ำกันแบบเพลินๆเลยครับ ตกดึกเนี่ยก็มา drink กันในสระได้เลย เพราะว่ามีโต๊ะเก้าอี้ในสระน้ำเลย เป็นที่เดียวในหัวหินเลยนะครับสำหรับสายถ่ายรูปก็ต้องชอบมากๆครับ เพราะสระหินอ่อนของเขานี่ออกแบบมาเพื่อให้ถ่ายรูปสวยๆเลย นานๆจะมาพักผ่อนสักครั้งหนึ่งก็ต้องจัดเต็มไปเลยครับ ใครที่สนใจ Zen 1 Pool Villa ก็ลองติดต่อกันไปได้เลยครับ